เย้ แกล้งให้ตบมือตั้งนาน
เออ เผาพี่เจิ้นเหรอ ได้เลยพี่เจิ้นไม่อยู่ในห้องนะตอนนี้มีแต่เบบี้ที่เป็นตัวแทนเราจะเผาว่าพี่เจิ้นเป็นคนที่ เผาอะไรดี มีอะไรเผาอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเลยอะอยู่แต่ห้อง อ่านึกแป๊บนึงอ๋อรู้ละ เวลาหนูล้างหน้าหรือหนูอาบน้ำพี่เจนจะชอบบอกว่า โอ๊ยเล่นสงกรานต์อีกแล้ว <laughs> ห้องน้ำเปียกไปหมดเลย
ก็จริงอ่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานล้างหน้าแบบไม่เปื้อนเสื้อนะนะทุกคนแบบไม่เปียกถึงเสื้อแล้ว
แบบล้างหน้าเปียก โอ้
เลิศ
หนูจะบอกว่าคือมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอะไรเพราะน้องมีนนะล้างหน้าเสร็จหนูไปเลยก็คือควักน้ำทีหนึ่งอ่ะถึงหนูเลยไงหนูจะได้ล้างไปด้วยหนูไปลองอยู่ตรงศอกตรงนั้นแล้วก็ล้างด้วยได้เลย
<laughs> เออ เราต้องสอบ
สมัยก่อนอ่ะล้างจนแบบฟองฟอดอ่ะ
จริงเหรอ
ทำไมหมายถึงว่าตอนอาบน้ำอะอาบน้ำจนฟองฟอด
อ๋อสระผมมานะไม่ตอนนั้นมันไม่มีที่กั้นไงตอนนี้มีที่กั้นฟองก็เลยไม่ออกมา เรื่องของการสาดน้ำจริงเรื่องของการสาดน้ำเป็นหนึ่ง